สวัสดีค่ะ วันนี้คุณย่าพาชมดอกไม้สวยๆนะคะ อันนี้เป็นดอก กล้วยไม้พันหนึ่งนะคะ ซึ่งจะออกดอก ตลอดปีนะคะ อันนี้คือซื้อมาหลายปีแล้วนะคะ ซื้อมาเลี้ยงไว้ แต่ว่า คือเขาจะออกดอก ทีละกิ่งนะคะ อันนี้เขาเรียกว่ากิ่งก้านนะคะ อันนี้คือที่เขาออกไปหมดแล้วนะคะ แต่คุณย่าไม่ได้ตัดทิ้งเนี่ย เนี่ยอันนี้คือที่เขาออกไปจนหมดแล้ว คือใบเขาก็จะไม่เหลือแล้วนะคะ อันนี้ธรรมดาต้องตัดทิ้งนะคะ เพราะว่ามันหลายปีแล้วก็คงจะ มันไม่มีหน่อแตกขึ้นมาอีกธรรมดาเขาจะมีหน่อขึ้นมานะคะ แต่ว่าคืออันนี้เพราะว่าเขาแก่แล้วไงคะ เพราะว่าประมาณห้าปีแล้วมั้งต้นนี้น่ะ อันนี้คงจะเป็นกิ่งสุดท้ายแล้วมั้งค่ะนี่ที่ออกดอก จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ชื่อภาษาอังกฤษหรือว่าภาษา เยอรมันคุณย่าก็ไม่ค่อยจะแน่ใจนะคะ แต่ว่าก็เป็นกล้วยไม้พันธุ์หนึ่ง กล้วยไม้ชนิดหนึ่งนะคะ กลิ่นจะหอมอ่อนๆ ใครรู้ชื่อก็ช่วยแนะนำคุณย่าด้วยนะคะ